มาดิ เอ๊ะทำอะไรกูไม่ได้ทำอะไรกูไม่ได้ สวัสดีครับทุกคนอยู่กับผม DewX นะครับวันนี้เราจะมาเล่นเกม I The Horror Game นะครับทุกคนวันนี้ผมจะมาเล่น เป็นโหมดคฤหาสน์นะทุกคนแล้วก็เล่นระดับฝันร้ายนะครับที่ทุกคนไม่กล้าเล่นกันนะครับเพราะว่ามันยากนะครับเดี๋ยวผมจะทำให้มันง่ายๆนะครับ มาเดี๋ยวผมสร้างห้องก่อน กดมาตรงนี้PSMGT ให้คุณเอ็มเข้ามานะครับ
บ่ยาก มาแล้วนะครับฝันร้าย
มาแล้วทุกคนเก็บ30ถุงเหมือนเดิม ที่จริงผมนึกว่าจะ50ถุงนะฝันร้ายโอ้โหผีมาเลยนะทุกคนเปิดเกมมาเอาเลยนะ
ไหวไหมไหวไหม ไปเลย เข้าอีกห้องเลยเข้าอีกห้องเลย
ถ้าสมมุติเราออกห้องมาแบบนี้แล้วก็ตายเลยแบบนี้น่าเล่นไหม <laughs> แบบออกห้องแรกมาแล้วก็ตายอ่ะ
เฮ้ยมีเลยมีเลย
เนี่ยมาอีกแล้วทุกคน
มาเหรอ เฮ้ยแต่รอบนี้ทำไมได้4ถุงอ่ะ
เฮ้ยมาแล้ว <coughs> ออกห้องไม่ถึง10วิ มึงเอ้ย
มาเลยไหม
มาผมตรงนี้ ถ้าขึ้นวิ่งปุ๊บเธอ
วิ่ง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 
วิ่งกดวิ่งเลย
เข้ามาในห้องนะครับแต่ไม่ทันนะครับ
มันยากจริงนะทุกคนมาคุณเอฟตายแล้วทุกคนเริ่มใหม่
มันไวไปไหมวะ
ไวจริง มันเว้นเดี๋ยวผมฟาร์มห้องขวาเอง
ไปเลย
เลยห้องซ้ายห้องซ้าย คุณตรงไปเลยคุณตรงไปเลย
อืม
โอ้ผมไม่มีเลยด้วย เล่นยากแล้ว
เหี้ยมาแล้วเหรอ ไวเกิน
คุณเอ็ม
ว่า
วันนี้เราไม่เจอเลยวะ
เลยอยู่ที่ผม
โอ้โหโคตรไวทุกคนดู มันลงมาชั้นล่างมันลงมาชั้นล่างแล้ว
ไงเลยอยู่ที่ผม
สวย เราต้องรีบเล่นนะทุกคน
ผมไม่มีวิ่งนะ
เฮ้ย
มายังมายัง
ระวังระวัง
มาเหรอ
ยังไม่มายังไม่มา มาแล้วมาแล้วมาแล้ว
รอคุณดาววิ่งแป๊บนึง
เดี๋ยวเราต้องรอคุณดาววิ่งของคุณเอ็มนะครับ
เดี๋ยวไปหาเดี๋ยวไปหา เฮ้ยมันไม่ไปไหนวะ
โอ้ยเหี้ยโคตรไว ขึ้นไปชั้นบนขึ้นไปชั้นบน
เดี๋ยวผมไปหา
เดี๋ยวผมจะจุ๊บไปเล่นห้องชั้นล่างก่อน มาทุกคนวันนี้ผม
เฮ้ยแยกกันไปไหม
ใช่แยกกันไป
มันยังไม่มายังไม่มา
วันนี้ผมกับคุณดีเอ็ม จะมาพิสูจน์ว่าฝันร้ายมันจะโหดจริงหรือเปล่านะครับทุกคน
เฮ้ยมันไปไหนวะ
ก็ผมยังไม่เห็นใครผ่านนะ ก็ไม่รู้นะครับผมอาจจะไม่ได้ดูคลิปของคนที่เล่นผ่านนะ
เฮ้ยมาแล้วไอ้เหี้ยไวชิบหาย โคตรไวไอ้เหี้ยเอ้ย
มันอยู่ตรงไหน
ลงไปละลงมาอยู่ชั้นผม
มันไม่ได้ลงมาชั้นล่างใช่ไหม
เฮ้ย ลงชั้นล่างละลงชั้นล่าง
ชิบหายกันคนเนี่ยเราต้องกดวิ่งเลยนะทุกคนถ้า เสียงมันมาใกล้ๆไม่งั้นไม่ทันนะครับทุกคน
ทันไหม
ผมอยู่ห้องจุกผมอยู่ห้องจุก คุณเอ็มอยู่ชั้นบนใช่ไหม
ใช่ใช่ผมขึ้นมาบนละ
คุณเอ็มอยู่ชั้นบนนะครับทุกคน ผมต้องรอคุณดาววิ่งนะทุกคน เนี่ยทุกคน มันดักแบบนี้เลยเหรอ
ไวเกินไปไหม
ไม่มันดักหน้าห้องผมเลยมันไม่ไปไหนเลย
เอ้ย <coughs> มันดักนะมันดักทาง
เอ๊ะมันไปแล้วไปแล้วไปแล้วอยู่ชั้นกลางอยู่ชั้นกลาง อยู่ชั้นกลางนะทุกคน เดี๋ยวผมออกไปคุณดาววิ่งน่าจะมาพอดี
อย่าออกไปไกลนะ
อย่าถุงหาโคตรยากเลยทุกคน มาผมออกได้ถึงตรงนี้นะทุกคน
วิ่งพร้อมยัง
ยัง
เฮ้ยอยู่ข้างบนว่ะมันอยู่ข้างบน
อยู่ข้างบนอยู่ใช่ไหม
16ถุงแล้วนะ
ใช่ทุกคนยากมาก16ถุงแล้ว
มันอยู่ไหนวะตอนนี้
มาผมเอ้ย
เก็บ
เฮียทุกคนโคตรไว คุณเดมกดวิ่งยัง จะได้ดูวิดีโอเพิ่ม
ยัง
speed นิดนึงทุกคนมันยากจริงนะทุกคน
ไอ้เหี้ยมาแล้วไอ้เหี้ยเอ้ยกดแล้วกดวิ่งละดู
มาเดี๋ยวผมไปดูวิดีโอแป๊บนึงนะครับทุกคน
เดี๋ยว
มาทุกคนผมก็ไปดูวิดีโอเอาวิ่งมานะครับทุกคนมันก็จะติดรูปปีกนะทุกคนตรงที่มันเป็นรูปวิ่งนะทุกคน
เฮ้ยมันลงไปชั้นล่าง
ลงมาชั้นล่างใช่ไหม
ใช่
อีเอ้ย ผมว่าชั้นล่างจะเล่นยากที่สุดละ ชั้นล่างเล่นยากนะทุกคน
เหี้ย ผมกวนมาผมอ่ะ
เรียนไปแล้วคนวิ่งเลย
ไปวิ่งละ วิ่งแล้วโอ้โหเก็บไม่ทันเหี้ยเอ้ย
ก็ผมอยู่กับคุณดีเอ็มนะครับทุกคน โอ้ยเชี่ยมากผมเหรอ
ไม่รู้อ่ะ
เฮ้ย เนี่ยทุกคนถ้าเสียงมาปุ๊บผมต้องรีบเข้าห้องนะ เพราะผมจะไม่พลาดนะครับทุกคน ก็มาลุ้นคุณทีเอ็มว่าจะพลาดหรือเปล่า
เฮ้ยผมไม่พลาด
<laughs> ทีเอ็มเจอตัวเลขนะทุกคน มันต้องหารหัสผ่านนะครบเมื่อกี้ผมได้รหัสผ่านนะ
รหัสอะไร
ไม่ผมต้องไปเปิดหรือเปล่า
เออใช่ต้องขึ้นมาชั้นบนอ่ะ
ผมก็ไม่มีตานะทุกคน คุณเดมเจอเลขเหรอ
ใช่
เนี่ยทุกคนมันอยู่ตรงผมเลย คุณเดมมีตาไม่ดูให้ผมหน่อย
เดี๋ยวไปนึง อยู่ชั้นล่างอ่ะเอ้ยอยู่ชั้นกลาง
มันอยู่ชั้นกลางนะทุกคนมาวิ่งผมมาละ เดี๋ยว
ห้องไหนใช้กุญแจห้องล่างสุดเหรอ
ใช่ ทุกคน มันมาแล้วทุกคน เอ้ยเหี้ย มาทุกคน ผมก็อ่านไม่ทันนะคุณดีเอ็มตาย
เฮ้ยใครได้รหัสผ่านต้องไปข้างบนวะ
ได้ผมได้รหัสผ่าน
กลับเลยอ่ะ
มาทุกคน คุณเอ็มพี่ว่ารอบนี้เราจะผ่านไหม
ผ่านดี เชื่อผมสิ
อย่าเพิ่งมานะไอ้ผีบ้า เตรียมตัวไปเลย นายเจอเลยหรือเปล่านะ รู้ทางไงรู้เจม
ถ้าได้ อันนี้เก็บไว้ขึ้นไปข้างบน
เมื่อกี้เราได้กี่ถุงแล้ววะ
22
เมื่อกี้ได้22แล้วนะทุกคน
เฮ้ย
ถือว่าเยอะเลยนะ
ได้ตัวเลขอะไรไหม รหัสผ่านอะไรอะ
ผมน่าจะไม่ได้นะ
เฮ้ยมาแล้ววะ
อย่าเพิ่งมา อ้าวอย่า ทุกคน
เฮ้ยอยู่ไหนวะ
เดี๋ยวผมดูก่อนเฮ้ยมันลงมาชั้นล่างหรือเปล่า
เฮ้ยผมได้รหัสเหรอ
มันลงมาชั้นล่างแล้วมันจุกกลับมานะคุณเดียม
จริงจริง
ถ้าขึ้นไปชั้นบนได้เล่นง่ายนะทุกคน ชั้นล่างนี่เราต้องเอาไว้ทีหลังนะ
เฮ้ยใครไปชั้นบนวะ ไอ้เหี้ยมาแล้วเหรอ
ช็อกโกแลตชิพนะครับ นี่ไงรูปตา เดี๋ยวทุกคน
เฮ้ยมาแล้ววะ
เฮ้ยไม่แล้วไม่แล้ว
คิดว่ามันไปไหนวะ ข้างล่างเฮ้ย
มันจะวนเวียนอยู่ตรงเราอะเพราะมันเป็น
ไปเลยไปเลยไปเลย
ระดับฝันร้ายนะทุกคน ผมไม่มีวิ่งนะคุณเดม
ไม่มีเหรอ
ใช่ ผมต้องรีบนะทุกคน
รีบเข้าห้องเลยรีบเข้าห้องเลยตรงไป
ผมต้องรีบเข้าห้องนะ นี่
เข้าห้องยัง
ผมจำได้มันอยู่ฝาชักโครกนะทุกคน ก็ย้อนไปดูคลิปที่แล้วได้นะว่าผมรู้ได้ไงว่ามันอยู่ที่ฝาชักโครกนะทุกคน โอ้ยเหี้ยผีมา
เก็บนะเก็บนะเฮ้ย
ผมได้ตัวเลขว่ะ
10 ถุงละ10 ถุงละ
เฮ้ย12ถุงแล้ว เดี๋ยวผมดูก่อนมีตรงไหนเฮ้ยอยู่ชั้นล่างอยู่ชั้นล่างเล่นได้เล่นได้เล่นได้ เล่นด่วนเลย ต้องใช้เวลาให้เป็นประโยชน์นะทุกคน
เฮ้ยมาแล้วว่ะ
เพราะผีมันโหดจริง
อยู่ชั้นบนว่ะ
อยู่ชั้นบนใช่ไหม
ใช่ใช่
มันวนอยู่ที่เดิมนะทุกคน ไม่ยอมให้ไปไหนเลยเปิดเพลงรอแล้วกัน เพลงก็ไม่น่าฟัง ไปยัง
ชั้นล่างสุดละ
สวยอยู่ชั้นล่างสุดนะทุกคน ให้คุณดีเอ็มดูนะ เอ้ยผมได้กุญแจนะทุกคน
กุญแจชั้นใต้ดิน18ถุง ตอนนี้ครบยัง
เฮ้ยคุณเอ็มตกใจหมดเลย18ถุงเหรอเอ้ยอีกฝั่งเรายังไม่ได้ไปฟาร์มไง
เอาเหรอ
ใช่ที่ว่าห้องนี้มันต้องใช้เลยอ่ะ คุณเอ็มระวังนะ คุณเอ็มก็ ทำตัวเลขนะทุกคน
ทำยังไงวะลืมอ่ะ
เนี่ยทุกคนเราต้องไปอีกฝั่งนู้นนะ
นี่เหรอ
ว่าไปยากว่าต้องมีวิ่งว่ะทุกคน อยู่ชั้นล่างอยู่อยู่ชั้นล่างอยู่ ผมต้องรีบเล่นทุกคน ผมต้องกดวิ่งเลย ผมต้องไปให้ไวทุกคน
จะไปไหนชั้นล่างเหรอ
คุณเอมหาวิธีจุ๊บไปห้องกลางเลย
ตอนนี้มันอยู่ตรงไหน
ผมไม่มีตาดิ นี่ทุกคนถุงน่าอยู่ชั้นล่างนะ
ชั้นล่างสุดเลยสูงอ่ะ ตอนนี้คุณอยู่ตรงไหนมา
เอ้ยตกใจอีกแล้วทุกคน
ห้องนี้ห้องนี้ ตามมาตามมา วาร์ปลงไปดิ
นี่ไงต้องใช้เลยนะทุกคน
วาร์ปลงไปวาร์ปลงไป
เดี๋ยวชั้นล่างใช่ไหม
เออ เฮ้ยผมอยู่ห้องกลางว่ะชั้นกลางเลย
เอ๊ะผมอยู่ชั้นห้องกลางเหมือนกัน
ห้องควานะผมอยู่
อยู่ห้องใกล้บันไดเลย มาอีกแล้วทุกคน
เย้
เอ้า
อะไรครับ
วอส
อะไรครับ
คุณดีเอ็มเดินผ่านประตูมาเลยนะครับทุกคน
โอ้ โหผมทะลุครับ
น่าจะเป็นวิชานะครับที่คุณทีมห่างหายไปนานนะครับ
ไม่มีวิ่งว่ะ
ผมก็เดี๋ยววิ่งผมมาแล้ว ผมก็ไม่มีตาคุณดีเอ็มมีตาไหม
มี
ดูให้ผมหน่อย
เดี๋ยวรอตุ๊กไปทั้งสองเลยเพราะว่ามันต้องลงไปทั้งสองเลย มันเหลือแต่ห้องข้างล่างอะที่ไม่เรายังไม่ได้ไปอะ
ใช่เราต้องไปเล่นตรงใกล้ๆห้องจุกอะ
เออใช่ใช่
โคตรยากนะทุกคน
มันไวว่ะเฮ้ย มัน ผีมันไวเกินอะ
มีไหมเดี๋ยว จะให้คุณดีเอ็มไปล่ออยู่ชั้นบนนะทุกคนแล้วผมจะ ไปหาของชั้นกลางชั้นล่างสุดนะครับทุกคน
เออแบบนั้นก็ได้
ได้ไหม เพราะว่า เราต้องหลอกผีอะ ให้มันขึ้นไปข้างบนอะ
เออ
เพราะถ้าเราอยู่ด้วยกันชั้นล่างสองคนมันน่าจะอยู่ที่เราตลอดแน่นอน
เฮ้ยบางทีมันก็ลงมาเออขึ้นไปข้างบนนะ
คุณเอ็มมีตาไหมมีตาไหม
เดี๋ยวรอไฟ
อยู่ชั้นบนใช่ไหม
ข้างบนปะข้างบนนะลง
เดี๋ยวเพิ่งใช้ speed เดี๋ยวเพิ่งใช้ speed
เดินลงก่อนเดินลงก่อน
ใช่
วิ่งวิ่งวิ่ง
กดวิ่งเลย ขวาแล้วก็ตรงมาเลยโดดเลยโดดเลย
ตรงมาแล้วโอ้โห
สวยครับทุกคน เก็บลงเก็บลงเก็บลง
เฮ้ยเพิ่ม speed ไหม up speed เพิ่มไหม
เดี๋ยวเดี๋ยวผมไปเพิ่ม speed นิดนึงนะครับดูวิดีโอนะทุกคน มาทุกคนผมไปดูมาละ คุณดีมีตาไหม
มีผมยังเหลืออยู่
คุณดีมเหลือตาอยู่นะทุกคน
ข้างบนว่ะ
อยู่ข้างบนใช่ไหม
เออไปเลย
เล่นใกล้ห้องเล่นใกล้ห้อง
ไปทางนู้นก่อนไหมเออ มาบอกถ้ามันมาบอกด้วย
จะไป มีคนผมได้ตาแล้วได้ตาแล้ว มาเดี๋ยวผมดูต้นทางให้เดี๋ยวผมดูต้นทางให้ ไม่ต้องได้ใช้ตา เดี๋ยวผมจะดูต้นทางให้คุณดีเอ็มนะทุกคน ยี่อ่ะ โคตรระแวงอ่ะทุกคนผมบอกเลยเพราะมันไวนะครับ
เลยได้ตาอีกว่ะ
สวย ถ้าเสียงมาปุ๊บผมจะวิ่งนะทุกคน ผมจะวิ่งไปห้องจุกนะ27 27แล้วนะทุกคน
26 27 เฮ้ยห้องกุญแจ
เอ้ยผมมีกุญแจ คุณดีมาดูต้นทางผมดิ
โอเค
โอเคเดี๋ยวผมจะไปห้องกุญแจนะทุกคน
เฮ้ยวิ่ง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 
เอ้ยวิ่งกดวิ่งเลยกดวิ่งเลย
วิ่งเลยโอ้เฮ้ย ไม่เห็นผีนะ
ลอกหนเหรอ
โคตรไกลเฮียเมื่อกี้เสียตาย
ขนาดกดวิ่งนะทุกคน ยังไม่ทันมันนะมาเริ่มใหม่ทุกคน ว่ามันยากจริงว่ะฝันร้ายเนี่ย ใครเล่นผ่าน
สุดยอดเลย
ยกนิ้วไปเลย เอาไป2 นิ้วโป้ง
ดู
โอ้โหมาแล้วทุกคน
มาแล้วมาแล้ว
มาเราต้องใช้ตาให้เป็นประโยชน์นะทุกคน
ได้เลย
เราได้2อยู่นะทุกคน เดี๋ยวเข้านี้เลยเดี๋ยวเข้านี้เลย สวยมี3ตานะทุกคน
เฮ้ยเดี๋ยวผมไปข้างบน
เอ้ยมันกำลังขึ้นไปชั้นบน
เดี๋ยวผมไปข้างบน
มันกำลังขึ้นไปชั้นบนนะระวังนะ โอ้โหไม่มีเลยเหรอถุงอ่ะ
DewX ไปข้างล่างนะ
โอเคครับเดี๋ยวผมเล่นชั้นล่างนะทุกคน ตอนนี้เปิดไม่ได้
ผีอยู่ไหนนะชั้นบนเหรอ
เดี๋ยวผมดูตาแป๊บนึง เอออยู่ชั้นบนว่ะเดี๋ยวมันจะลงมาพอดีมันลงมาลงมาลงมามันลงมา
ลงมาแล้วลงมาแล้ว
นี่ทุกคนไฟกระพริบแล้ว โอ้ถ้าไม่ดูตานี่ชิบหายแน่นอนเมื่อกี้
เฮ้ยเดี๋ยวผมขึ้นไปก่อน
คุณสเต็ปคุณทีมนะครับ
มันเป็นสูตรแล้ว
ยกประตูนะครับ โอ้โห
มันไปสูตรมันไปสูตร เฮ้ยมันไม่ไปไหนวะ
ไปที่อื่นเถอะ
ข้างบนวะเฮ้ยข้างล่างลงเลย
เดี๋ยวผมลงข้างล่างอย่าเพิ่งขึ้นชั้นบนนะ
ผมขึ้นไปละ
เรียกนักสู้หรือเปล่าคนนั้น นี่ตาสำคัญนะทุกคน
มันยังไม่ลงไปมันยังไม่ลงไป อยู่ข้างบนอยู่ข้างบนเอ้ยลงไปแล้วลงไปแล้ว
ห่างเฮ้ยลงมานะทุกคน เราต้องให้คนนึงดูต้นทางครับ
เอ้ยเดี๋ยวรอแป๊บนึง
เพราะว่ารอบนี้ถุงน่าอยู่ชั้นบนเยอะ เล่นง่ายหน่อย เมื่อกี้ถุงอยู่
เฮ้ยมันอยู่ชั้นบนอ่ะ
ชั้นบนใช่ไหม
เอออยู่ชั้นบน
ผมต้องรีบเล่นนะทุกคน
ผมดูต้นทางให้ ลงแล้วลงแล้วลงแล้ว
ต้องกดวิ่งเลยนะ เนี่ยผีโคตรโหดเลยใช่ไหม
ข้างล่างสั่นไหมข้างล่างสั่นไหม
ยังไม่สั่น นะ มาดิ อยู่หน้าประตูเราเลย วาร์ปมานี่โอ้
เฮ้ยมันขึ้นไปข้าง บนอีกแล้วอ่ะ
ขึ้นไปข้างบนใช่ไหม ผมเล่นไม่ได้ผมยังไม่มีวิ่งนะทุกคน เพราะว่าผีมันไวกว่าวิ่งอีกนะทุกคน
มาแล้วมาแล้ว
มันอยู่ชั้นกลางใช่ไหม
เฮ้ยออกไปไหนไม่ได้ว่ะ
มาแล้วมาแล้วมาแล้วมาชั้นผมมันมาชั้นผมเสียงมาแล้ว
เสียงมาแล้วเหรอ
ใช่ใช่มันอยู่ชั้นผมมันอยู่ชั้นผม รีบขึ้นเลย มันอยู่ชั้นผมอยู่ กดวิ่งกดวิ่ง อยู่ที่คุณดีเอ็มนะครับทุกคน
โอ้ยเก็บไม่ทันดิเอ้ย
มาทุกคนผมจะไปเล่นละ มันอยู่ตรงไหนวะ
ชั้นบนชั้นบน
อยู่ชั้นบนอยู่ทุกคน
อ้าว
เอาคุณเอ็ม
อ้าว
เอา
ไม่เป็นมาแล้วนะ
ยังไม่ได้ทำอะไรเลยนะทุกคน
อ้าว
หรือว่าเราแพ้ติดต่อกันหลายครั้งวะ
ไม่เกี่ยวมั้ง ยังไม่มีคนตายเลยนะ
แล้วเดี๋ยวผมไปเริ่มเกมใหม่นะครับทุกคน มาครับทุกคน
น่าจะบั๊กครับเมื่อกี้
เมื่อกี้น่าจะบักนะครับทุกคน เอามาแล้ว
ไอ้เหี้ยเร็วเกินไปไหม
เร็วจริง
ไอ้ถุงไม่มีเลยว่ะห้องนี้
มันน่าอยู่หน้าห้องเราเลย ผมขอลุ้นให้ถุงอยู่ชั้นบนนะครับทุกคนเพราะว่ามีห้องจุกเยอะนะชั้นล่างไม่มีเลยนะครับชั้นล่างจะเล่นยากสุดนะ
มีห้องเดียวอะชั้นล่างอะ
ไม่เจอเลยนะทุกคน มาอีกแล้วทุกคน
เหี้ยมาแล้วเหรอ
โยกประตูโยกประตูสเต็ปคนที่เอ็มนะ อยู่ชั้นบนอยู่ชั้นบน
ไปเลยไปเลยไปเลย
รีบเล่นเลย ถุงซ่อนตรงนี้ทุกคน อย่านะ
เฮ้ยมาแล้วว่ะไอ้เหี้ยเฮ้ยเก็บไม่ทัน
เนี่ยทุกคน สุดยอดเลย ผมขอให้ถุงอยู่ชั้นบนเยอะๆนะ อยู่ชั้นล่างอยู่ชั้นล่างรีบขึ้นชั้นบน
ไป
โยกขึ้นมาเหมือนเดิมนี่หายนะ คุณเดียนคุณวิ่ง ไปทางซ้ายกัน
ผมไปละ
คุณเอ็มไปทางไหน
ผมทางขวา
คุณเอ็มไปทางขวานะทุกคนสวยแยกกันดีละ ต้องรอคุณดาววิ่งนะทุกคน
ไอ้เหี้ยอัพวิ่งไหมอัพวิ่งไหม
ไปทุกคนเดี๋ยวผมไปอัพวิ่งก่อนนะครับ
2,000 years later.
มาทุกคนผมดูวิ่งมาละ เฮ้ยอยู่ชั้นล่างอยู่ชั้นล่างเล่นด่วนเลยเล่นด่วนเลย
เล่นเลยเล่นเลย
นี่ทุกคนถุงไหนเก็บได้ก็รีบเก็บก่อนนะครับ
เก็บหมดเลยเก็บหมดเลย11ละ11ละ
มันต้องมีสักถุงดินี่สองถุง
มีไหมในห้องน้ำเก็บด้วย
ในห้องน้ำเก็บแล้ว
14ละ 14ละข้างบนน่าจะ18ข้างล่าง11อ่ะ เฮ้ย ข้างล่าง12
ข้างล่าง12ใช่ไหม
ไอ้เหี้ยมาแล้วเหรอ
ผมไม่มีตาเลยนะทุกคน
ผมมี อยู่ชั้นบนว่ะ
อยู่หน้าห้องผมอยู่หน้าห้อง
ใช่กลับมันกลับมาที่เดิม
เจ้าเล่ห์ชิบหาย ยากจริงๆอ่ะทุกคน ระดับฝันร้าย
ลงชั้นล่างละลงชั้นล่างล่างสุดเลย
สวยรีบเล่นเลยรีบเล่นเลย
ผมไม่มีวิ่งนะ
เอาได้กุญแจทุกคนเยี่ยมมาทางผม
มาแล้วเหรอ
ใช่ใช่
เฮ้ยผมไม่มีวิ่งว่ะ ทันไหมวะ
ไม่ทันอยู่นะ
เฮ้ยทันว่ะเฮ้ย
เรียนเก็บตายนะครับทุกคน
เก็บตายครับ
นี่ขนาดเล่นด้วยกันนะ อันนี้คนเดียวนี่ ผมว่าคุณไม่ต้องกดเล่นนะครับทุกคน
เฮ้ยอยู่ชั้นล่างสุดว่ะ
อยู่ชั้นล่างสุดใช่ไหม
ใช่ใช่ใช่หาของเลยหาของเลย
มา
ข้างบนอีกอันนึงอะ
ท่านบนอีกอันนั่งอยู่ตรงหน้าโอ้ยเหี้ย ไอ้ห่างเลย
ตกใจอะไรครับ
ตกใจอีกแล้วทุกคน
อย่าตกใจผมเลย
เอ้ยคุณเอ็มมาแล้ว ห้อง
ผมอยู่ในห้องแล้วผมหาดวงตา
ผมไม่มีตาดิ
เอ้ย
เฮ้ยสเต็ปอะไรวะ สเต็ปโยกประตูเหรอ
เฮ้ยเฮ้ย
ขอทำตามบ้างดิ
เฮ้ย เฮ้ยเสียงหายไปว่ะ
ผมมีตานะ
เฮ้ยเดี๋ยวผมกดแป๊บนึง นี่
ผมแก้พยายามแก้มันแก้ไม่ได้นะ ตรงนี้
เดี๋ยวแป๊บนึง
ให้คุณเอ็มทำนะทุกคนเฮ้ยมาแล้วเข้าห้องดิ คุณเอ็ม
เหี้ย
กระตุกจิตกระชากใจหรือเปล่าเมื่อกี้นะครับ มาคุณเราจะเอายังไงดี
ไม่ต้องแก้หรอกข้างในมันก็ไม่มีอะไร
ใช่ทุกคนผมจะไปแก้นะตรงนี้เพราะว่าข้างในไม่มีอะไรเลยนะ มา
ห้องน้ำไหม
เฮ้ยห้องน้ำใครฟาร์มวะ ตัวเองฟาร์มหรือเปล่า
ยังผมไม่ได้ฟังเฮ้ยข้างบนอีกอันนึงตรงไหนอะ
เอ๊ะ น่าอยู่ตรงตู้อะตรงตู้อีกฝั่งนู้นอะมีไหม ตู้ที่มันเป็น
ไม่มี เฮ้ยผมฟาร์มหมดแล้วนะ เอาตรงไหนอะ
นี่ไงตู้นี่ไงผมบอกแล้ว
ออกมายัง
ได้แล้ว18ละ เหลือแต่ข้างล่างใช่ไหม
ไอ้เหี้ยผีมา
ผีมาโดนผมต้องรีบกดวิ่งนะ
ไอ้เหี้ยเอ้ยเก็บไม่ทันไอ้เหี้ย
ผมไม่เก็บไม่ทันเหมือนกัน ตรงนี้ไม่ใช่ห้องวาร์ปเหรอ
อีกห้องนึงห้องข้างกันอะ
ผมจะไปเล่นอีกห้องหนึ่งทุกคน ไม่มีดวงตาเล่นยากนะทุกคน
ข้างบนอะข้างบนเลยอีกห้องนึง
น่าจะออกไปแล้ว น่าจะออกไปแล้ว เฮ้ยน่าจะเป็นห้องนี้นะครับทุกคน นี่ผมจะวาร์ปไป ถ้าผมขอวาร์ปได้ผมขอวาร์ปไปชั้นกลางนะครับทุกคน
ยังไงก็ไปชั้นกลางมันอยู่ข้างบนอยู่ข้างบน
สวย ไปข้างบนใช่ไหม
อยู่ที่ผมเลย อยู่ที่ผมเลย ลงชั้นล่างยัง
ยังเฮ้ยลงมาแล้วนี่ยาว ติดห่าเลยวะเมื่อกี้ มีทางไม้ เหยียบไปแล้วทุกคน ยังไง
ยังไม่ขึ้นมา ผมจะไปห้องวาร์ปนะ
ผมไม่มีตาเลยทุกคน เฮ้ยใครหันหน้าประตูวะ เล่นยากชิบหายเลย
เอ้ยมันอยู่ชั้นบนว่ะ
อยู่ชั้นบนใช่ไหม
เอออยู่ชั้นบน
ผมจะเล่นชั้นกลางทุกคน โอ้ยเหี้ยชิบหายกูแล้วเพราะว่าผมตาย ว่าผมตาย อ้าวเป็นไงทุกคน
อืม
สเต็ปเทพเจ้านะจริงๆไม่มีใครทำได้หรอก โอ้โหเล่นยากจริง
อยู่ชั้นล่างอยู่อ่ะ ขึ้นมาละขึ้นมาละ
ขึ้นไปแล้วใช่ไหม
เนี่ยขึ้นมาที่ผมละ
ถึงจะขึ้นไปก็เล่นยากนะทุกคน เยี่ยมอยู่ชั้นกลางอยู่ชั้นกลาง ผมออกมาเล่นไม่ได้นะทุกคน เพราะมันลงมาไวนะ
เออมันลงไวจริง
เอ้า มาดิ เอ๊ะทำอะไรกูไม่ได้ทำอะไรกูไม่ได้ ว้าย
เออมันไปยังไปยัง
ไม่ไปด้วย ยังเสียงที่ผมนะ อ้าว
อ้าว
What the fuck? ก็อยู่ที่คน DM นะทุกคน ก็จบเพียงเท่านี้นะทุกคน สำหรับ โหมดฝันร้ายนะครับทุกคนมันยากจริงๆผมยอมรับเลย ไม่ผ่านจริงๆนะครับทุกคน เพราะคลิปมันก็นานแล้วนะครับ ก็ใครชอบคลิปแบบนี้ก็ฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ผมด้วยนะครับ เจอกัน part หน้าครับทุกคน สวัสดีครับ